ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับปาเนสในรายการ IT Everytime ทางช่อง IT Everytime และ108share นะครับ พอดีวันนี้มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ถามวิธีการเปิดปุ่มบันทึกหน้าจอของ iDevice นะ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้รวมทั้ง iPhone ทั้ง iPad เข้าไปด้วยกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถรวมได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่เดือนกันยาปี 2019 มาเนี่ยมันมีการแยกกันเกือบเด็ดขาดอะ่ะ เนื่องจากว่า iPad เนี่ยก็ใช้เป็น iPad OS ใช่ไหมส่วน iPhone ก็ยังคงใช้เป็น iOS อยู่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ช่างเถอะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังคล้ายกันอยู่ดีนะ เพื่อนถามมาว่าไอ้ปุ่มบันทึกหน้าจอนะครับ ก็คือปุ่มเนี้ย นี่ครับ มันเปิดขึ้นมายังไง คือไม่ได้ถามว่ามันใช้ยังไง แต่ถามว่ามันเปิดขึ้นมายังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทราบก่อนนะ ว่าบริเวณเนี้ยเขาเรียกว่า Control Center หรือศูนย์ควบคุมนะครับ ดังนั้นเนี่ยปุ่มพวกเนี้ยน่าจะหมายถึงปุ่มสี่เหลี่ยมๆมุมมนด้านล่างเนี่ยนะครับ เท่านั้นเนาะ มันสามารถที่จะเพิ่มหรือลดได้นะครับแต่ว่าวิธีการเนี่ยยังไงบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มันเป็นการตั้งค่าเนาะ เราก็ต้องเข้าไปที่เมนูนี้เนี่ยครับ การตั้งค่านะ เสร็จแล้วก็เลือกที่อันนี้เมนูเป็นภาษาไทยพอดีนะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นภาษาไทยกันใช่ไหมนะครับ ภาษาไทยก็คือศูนย์ควบคุมใช่ไหมครับ ตรงนั้นนะ พอเลือกปุ๊บเนี่ยคือสิ่งแรกที่มันแตกต่างจาก iPhone นะ แต่ก็พอเราได้นะครับ คือ iPhone เนี่ยพอเราเลือกปุ๊บใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันก็จะหายไปเลย มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ใช่ปะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่า iPad เนี่ยหน้าจอมันกว้างนะครับ มันยังเป็นขนาด 4:3 อยู่ นี่ก็เป็นประโยชน์ของหน้าจอที่ยังเป็นขนาด 4:3 ที่แบบว่าเกือบจะจัตุรัสเนี่ยนะ เราก็เลือกที่กำหนดตัวควบคุม ด้วยตัวเองนะครับ โอเค คือมันจะมีโซนบนเนี่ย โซนประกอบด้วยนะครับ เห็นคำว่าประกอบด้วยไหม มันจะมีอยู่ 5 อันนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เพิ่มนะครับ อย่างเช่นนะ เดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะครับ เอา แว่นขยายนะแล้วเน็ตเอาปุ่มบันทึกหน้าจอออกนะครับ เอาออก นะ แล้วเราไปดูที่ศูนย์ควบคุม เห็นไหมครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากตอนแรกที่เริ่มต้นคลิปที่เน็ตพูดเอาไว้เนี่ยอารัมภบทเอาไว้เนี่ย ก็คือปุ่มกลมๆอ่ะที่เป็นสัญลักษณ์บันทึกสัญลักษณ์ recording อ่ะนะครับที่ใช้กันทั่วโลกเนี่ยนะปุ่มกลมๆสีแดงๆอ่ะความหมายของมันก็คือปุ่มบันทึกนะครับ บันทึกอะไรก็แล้วแต่แหละเนี่ยแต่หน้าที่นี้ก็คือบันทึกหน้าจอนะครับ มันก็จะหายไปใช่ไหมครับ แต่ว่าที่มาแทนก็คือปุ่มแว่นขยายนะครับโอเค กลับไปที่การตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวเน็ตเอานี้ออกก่อนนะ เพราะว่ายังไม่แก่ขนาดนั้นนะ โอเค สิ่งที่เราต้องทำนะครับ จะทำอยากทำนะที่นี้ก็คือการเปิดปุ่มบันทึกหน้าจอนะครับนี่ เราก็แค่กดปุ่มบวกเนี่ยมันก็จะเข้าไปละอ่ะลองไปเช็คนะครับเนี่ยเห็นไหมมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใช้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ขอแนะนำเพิ่มเติมแล้วกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยก็แบบเข้ามาปุ๊บแล้วก็แบบกดอัดไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ โดยการกดค้างเอาไว้นะแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เอาจริงๆอ่ะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเนี้ยมันให้เลือกทำไมนะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะครับ ที่เนี่ยจะบอกจริงๆเนี่ยก็คือการเปิดปิดไมโครโฟนนะครับนี่ เปิดปิดไมโครโฟนนะ เราสามารถที่จะบันทึก ทั้งภาพที่หน้าจอเนาะแล้วก็เสียงของเราไปพร้อมๆกันได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเปิดไมโครโฟนก่อนนะหรือบางทีมันจะมีบางสถานการณ์ที่เราอาจจะต้องการใส่เสียงเข้าไป ให้มันเสร็จเลยคือแบบว่าบันทึกหน้าจอเสร็จพร้อมอัปโหลด พร้อมแชร์เลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่งตรงข้ามก็คือไม่ต้องการบันทึกเสียงอ่ะต้องการแค่ให้มีภาพอะไรเงี้ย ก็เข้ามาเปิดปิดไมโครโฟนตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเริ่มบันทึกเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เราไม่บันทึกนะครับ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดปิดปุ่มบันทึกหน้าจอนะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบดูซีรีส์หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าจะบันทึกหลักฐานนะครับ เอาไปแบบเอาความใครอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะใช้ปุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถบันทึกได้แบบยาวๆเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดความจุของอุปกรณ์เคลื่อนที่ของเรานั้นๆนะครับ โอเค อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ ใช่กดแชร์ แชร์ Subscribe ครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ